หนุ่มหน่อยว่าดอกหนุ่มทำวงการบาปเนาะ
โรงเรียนนานาชาติเนี่ยอยู่
เขาพากันลัดมาทางลาดยาง
คันคันลัดมานี่
อันนี้ก็
บ้าน บ้านน้องแสงเนี่ย เห็นบ่อูนโฮมโปรเนี่ยเลี้ยวซ้ายเข้า
รอบดึกพี่น้องรอบดึก เนี่ย
มาได้ย่างไงเพื่อน
มาเลย
กลับมาจากงานเขาก็มาซอยจุต่อล้วนพร้อมย่างพร้อม
แม่น
โอ
เห็น้มันมีเออพอดีเลยป้าใส่หนูว่าได้เนาะ
เสียบ บ่อยมาอยู่รถแห่ ว่ากำหนดการมาอยู่รถแห่เดือนหนึ่งแม่นบ่
เกี่ยว
คือการรองานเจ้าของอีกเดือนหนึ่ง
เห็นครับ
รู้รู้ปะนะเขาดีแล้วก็รู้เดียวปะนะ รู้นั่นก็ได้
เบิดงานพอดี
เออ ไม่ ไม่
น้องในพฤศจิกาก็มาก็โทรไป
มันทำไม
เออ
กันมาทั้งที่กันหูว่าสิลัดเข้ามาเนี่ย
ติดแล้วเลย
เอ้า
บ้านไม่แสงน่ะ
เออขี่มาเออขี่มา
เดี๋ยวอู้โฮมโปรปั๊บ
อ่า
เลี้ยวเลยเลี้ยวซ้ายเข้ามาเลย
เออ
แง่เนี่ยมาคล้องน้ำเนี่ย มันนี่เลื่อนมามันจะมีสี่แยก
นี่ครับ ฟังแต่เสียงไก่ขันรถครับตีสามพี่น้อง
เอาหน้ามารับ
เกี่ยงแล้ว
ว่ากันจับทีเดียวก็บอกได้เข้าบ้านทางเข้าพุ่นละ
มันบอกแค่นึงไอ้บอกเขารักตาเขาให้กัน
เอา
ได้เขาไปได้ไว้ออกไม่
ย่างบ่มักบ่
มักอยู่ครับ
ว่ารักเขาดี
เอาได้ไปมักไปไหมยกยกไปไหมล่าง
อันนี้ครับนี่
ไปมัก
คือยังยากเลย
ในครัว ผู้ใดย่างไงลังย่างบ่ได้เด้นี่ กินหลังจากกินเป็ดมื้อเช้า
เป็ดออกฤทธิ์เลย ขนาดกินยาลัด
กินต้มเป็ดมื้อเช้า
เห็นว่าเห็น หลังกล้อง
เดี๋ยว
เอ้ยเพียวเอาไปมักนะเพียว
เห็น หลังกล้องเห็นเบียร์ว่า
เดี๋ยวผมไปมักก็ได้เดี๋ยวผมไปร่วนสิไปร่วนอันนี้อยู่
เบียร์หนึ่งขวดหนึ่งคือกิน
อ๋อ
เดี๋ยว
บ่เบิดนี่ไรวุ้นน่ะ
ผู้ใดก็ได้เฮ็ดแจ่วเนี่ย
เบิดอยู่ครับสองคน
นั่นเห็นบ่
ฮะ
อยู่หลังกล้องเนาะ
เขี่ยร่วนไว้ให้เลย
หลังกล้องไป
เออหลังกล้องห่มไม้นั่นล่ะ
บ่หลังกล้องบ่เห็นว่ะ
ว่าเอาผู้ใดมาเปิดเบียร์
ก็เลยเห็น
วางไว้อยู่นี่
ก็เลยเจ้าจูบ
หมูขึ้นเนี่ย
แก้ว
เนี่ยครับ
เอาเอาเครื่องมาก็ได้เดี๋ยวผมเฮ็ดให้
เนี่ย
ก็ได้เนี่ยตัวเนี่ย
ดูอ่ะ
ไม่ต้องไปสุกครับ
เอ๊ะโทรศัพท์มันคือไรวะ
หมอกฝากครับ
จำเสียกินเลย เหรอวะ
น้ำไปไปไกลบ่ได้ ถึงลัดไปนี่บ่ได้
เอาอะไรมาถ่ายกินเลย
อืม
ไปไปท่าท่า
ไก่ไก่
เออไกลเลยแต่ว่ามันเป็นเลี้ยวไกลแล้วก็ น่ะ
มันอยู่นครสวรรค์กว่าปะไกลอยู่
ไปร่วน ไปมัก
อีกทางนี้
ความความเออย่างมันก็พอ
ไปแล้ว ล่างหมดแล้วนั่น อ๋อ เฮ้ยเอาแต่เอาแต่เนื้อเด้อนิ้วบ่เอาเด้อ
เนี่ยมีเล็บบ่เอาเลยนะแต่เนี่ยมีมันก็อยู่
เนี่ยเพิ่งมีเลือดไว้
อืม
โอ้ลังคือบ่จิ้มแจ่วใส่ปากน้ำแน่น
หาตับ นี่บ่
ฮะ
แก้วสม
หัวสดๆแหม
เอาสดเพียเบิ่งกันนะ
ไม่มีผู้กิน
สุดเพีย
โอ
ไม่มีผู้ท่วงเลย้ ไม่มีผู้กิน
สดให้เบิ่งหน่อยเพีย
ตับตับบ่กินยากวะตับไม่มีผู้จูเหรอ
มันบ่มีพริกครับ
โอ้โต
ไม่เจอ
โอ้โหสดๆตบปาก
ปากเสีย คือบอกบ่ม่วนเด้อ
ตบปากเดี๋ยวนี้เลยว่าบ่ม่วนเจ้าฟ้าขึ้น
คือบอกบ่ม่วนเด้อ
ว่าแล้วว่าบัตรไปบ่พากันนั่น ถอดตะวิกไว้อะ
เออ
น้ำแข็งอะ
เอียงเพียวเอียงมาข้างหน้า เอียงมาข้างหน้า
มันเบิดแล้วตอน นะ
น้ำเบิดบ่
เออ เขย่าเขย่าอีกหน่อย ให้ไม่ตันหัว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
บ่น้ำมันแข็ง
มันสิกินเบิดบ่ล่ะลังบ่แช่ตู้ไว้
โอ้ยนี่นะ มันเป็นไร
เพราะว่ามันนั่นจับก้อนเลยเด้น่ะเป็นแผ่นเลยเด้
เย็นได้อากาศ
เพียวมีน้ำแข็งมาเพียว
โอ้ยอ่ะ
อืม
เทเหล้าขาวเข้าไปมันร้อนร้อนมันจั่งสิละลาย
ถูกต้องเพียว ต้องเฮ็ดแล้ว
หมออยู่คนเดียว
แม่น อยู่พุ่นละอยู่ครัวไปเปิดเบิ่งตัวอยู่ครัวนั่นล่ะ
ไอ้ลังเข้าป่ะครับ
นี่ละเทลงมือเนี่ย
เอาอยู่ครับ
โอ้
คราวเดียวเบิด
กระปุกนั่นละ
ข้าวมันต้องมีแนวแก่
เทเลยซะ
เบิ่งไอ้ด้านกระปุกชูรสกับกระปุกน้ำตาลน่ะ
ผมสนิทแล้วเด้อ
บ่ได้หลายแท้เทเลย นี่เสียเลย
เอาเอาเพียใส่หยังอีกบ่น่ะ เพียใส่หยังบ่
มีเห็นบ่ครับ
เนื้อเห็ดหยังบ่เพีย
ถามผู้กินตัว แม่นบ่ มันเป็นจังไดตาเหมือนบ่ขึ้นติ
เฮ็ดเจียวบ่เลยดิ
สิรับแล้ว
เฮ็ดเจียวบ่เลยดิ
เอาไว้ละ
มื้ออื่นไปสอนบ่ล่ะ
ไปนอน
เบิด
มื้ออื่นไปสอนบ่ล่ะ
เบิด
ได้ไปบ่ล่ะเนี่ย
เฮ้ย
โอ้วันเสาร์อาทิตย์
อ๋อมื้ออื่นวันเสาร์
อยู่ได้ตัว
ไม่เอาตั้งตัวพอ กินยังเอาแม่นสิ
นี่ คันเสาร์อาทิตย์สิไปบุรีรัมย์พุ่นแหละ ว่าแค่ว่าบอลแข่งบ่แข่งบ่ได้ไปเด้นี่
บอลแข้งนี่
เออ
บอลแข้งสุอาทิตย์
วันบอลแข่งทุกอาทิตย์เด้ ยิงเข้าลูกเดียวนั่นวะ
เออ กินแล้วบ่
กินแล้วครับแก้วสม
กินให้เบิ่งแหน่ กินให้เบิ่งแหน่นี่
แก้วสม
บ่
แต่ว่า ยิงดูหลายต่อดูหลายกรรมการตรวจพ่อสารนี่ว่าเป็นตา
ติดมันครับ แก้วสม
พวกรายการอีสานค่าเขียว
อืม แม่มแอดมินแหม
นั่นเลยครับ
หลังจากที่กินเป็ดมื้อเช้านี้ย่างขาปีเลย <laughs> เป็นได แซ่บคือเก่า
ครับก็ครับ
เด้นี่อะไรเนี่ย เกือบกันมันอ่ะ
หึ
สดเลือดนะสดสดเลือดนะ
ไม่
อ้าวสุดยอด
เสีย
กัด
ตัวนี้กับกางเกงตัวนี้เอาเสียเขาสั้นในหมดแล้ว แต่ว่าเป้าหำเฮ็ดอุ้งปุ่งอยู่
<laughs>
เลยครับจุดไหน
เดี๋ยวสิซื้อชุดสไปเดอร์แมนให้ใส่
บอกว่าเอาซุปเปอร์แมนแม่
ไอ้นี่
ไอ้เอาเด็ดตลกว่ะ
อืม
ไอ้เด็ดตลกว่ะ ปล่อยคนหัวเนี่ย
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวมือ
ต้องซื้อวิกซื้อวิกให้ใส่
ได้ครับได้
เออ
มือมือมีอยู่พามันยิงคนเด้อ
อืม
เป็นนั่นเลย
เนาะแต่งเลย
คนบักหลายเด้น่ะมื้อนั้นน่ะ
ไอ้เก่าอะครับ
เขียงเนี่ย
เออ
เออ
อย่างเนี้ยนะ
ไปเล่นอยู่อบตเราไปเล่นอยู่อบต
จะไปเรียนอยู่อบตวะ
โอ้เปลี่ยนหม้องเถอะครับ
แม่น
เรียนอยู่อบตก็หลายคือเก่าละ
แล้วเพิ่นบอกแวะกินก่อน
เออแต่ว่าเพิ่นบอกให้จอดกิน
จอด
ซอยจุอยู่ร้านก่อนว่าซั่นว่าแต่ว่าย่างเนื้อแซ่บแรงน้ำจิ้มเพิ่นนี่โอ้สุดยอด
ว่าจางนี่ครับ เด็ด
วันนี้เรียนจบแล้วกันสิไปนอนบ่บ้านเป็น <laughs> ขอเนี่ยเพิ่นอีกเด้อ
อันนี้สามโล
โอ้เปลี่ยนหม้องเล่น
โอ้ยได้ไหม
แต่ว่าเจ้าภาพเก่าติครับ
แม่น
เพิ่นอิหยังครับคือได้ไปเทศบาล
ฮะ ต้องหมดเลย
อบตไหม
อบต
เดินอบต
ฮะ
เปลี่ยนไปเรียนอยู่
โอ้เปลี่ยน
ยี่สิบตัว
เปลี่ยนสถานที่
เขียงเนื้อเพิ่นน่ะเป็นคนจ้าง
อบตอ๋อ สิบเก้ายี่สิบเมื่อวาน
เพราะว่าเราเล่นอยู่ในบ้านเพิ่นอันนี้เพิ่นก็จ้างไปลงอบตอีก
อือฮึ
เอ้า ใส่ตัวบัด
มากสุด
เพิ่นไปไปมักอยู่ครับไปมักอยู่
พอแล้วโอ้เพิ่นไปมักอยู่ เบิ่งดีเด้อมักอะกระปุกน้ำตาลกับกระปุกชูรสคือกันเด้อเด้อ
แกงคาตาพี่น้อง เอ้า คักขนาดรอย่างกินรอลนครับพี่น้อง
จานมีอั่น น้ำปลาบ่ครับมื้อนี้
นี่ครับ
แค่นี้แหละเด้อคลิปนี้ก็ได้
มีจักหน่อยหนึ่ง
สวัสดีครับ